สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Hot Take และเรื่องที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้น ข่าวการเทรดล่าสุดที่ออกมาว่าได้มีการตกลงกันระหว่าง LA Lakers และก็ OKC เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะมีการเทรดตัว Dennis Schroder เพื่อแลกกับ Danny Green แล้วก็สิทธิ์ดราฟในอันดับที่ 28 ในการดราฟที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้ครับ สิ่งที่น่าสนใจในการเทรดนี้ก็คือตัวของ Dennis Schroder ที่แฟนๆ Lakers หลายคนเนี่ยน่าจะตื่นเต้นที่ได้เห็นเขาเข้าร่วมทีมมาเล่นร่วมกับเลบรอนเจมส์แล้วก็แอนโทนีเดวิสเพื่อป้องกันแชมป์กันนะครับ โดยผลงานในปีที่แล้วของชโรเดอร์เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีทีเดียวครับ เขาได้รับการโหวตเป็นอันดับ 2 ของรางวัลผู้เล่นสำรองยอดเยี่ยม สถิติส่วนตัวเนี่ยก็อยู่ที่ 18.9 แต้ม 4 แอสซิสต์ 3.6 รีบาวด์ และความสามารถของตัวเขาเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์ที่ Lakers นั้นขาดอยู่ได้เลยครับ นั่นก็คือในฐานะ floor spacer และก็ playmaker คนที่ 2 ของทีม ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็น่าจะคอนเฟิร์มได้ระดับหนึ่งแล้วว่า Lakers นั้นจะไม่ re-sign ตัวของรอนโดในฤดูกาลหน้าครับ ปีที่ผ่านมาสำหรับชโรเดอร์เนี่ยก็ถือว่าพัฒนาขึ้นมามากครับ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องสถิติ แต่เขานั้นพัฒนาในส่วนของการเล่นเป็นทีมมากขึ้น เล่นฉลาดขึ้น สมัยฮอกเนี่ยเขาเหมือนจะได้รับบทบาทที่ใหญ่กว่าตอนนี้นะครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่องการเลือกเล่นในแต่ละเพลย์เขานั้นเลี้ยงบอลเยอะเกินไป มีความมั่นใจมากเกินไป และมีความเป็น ball dominant นะครับ ก็คือเขาถือบอลเยอะมาก ต้องการเป็นฮีโร่บอล แต่เขาไม่สามารถ run เกมรุกที่ดีกว่ามาตรฐานของลีกได้เลยครับ การย้ายมาอยู่ OKC เนี่ยก็ทำให้เขาได้ปรับตัวเองนะครับ แล้วก็กลายเป็นตัวสำรอง เขาถือบอลน้อยลงแล้วก็เล่น off ball มากขึ้น จากกราฟเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าในช่วง 2 ปีหลังที่ OKC เนี่ยเขาลดความเป็น ball dominant ลงมา แต้มจากการได้แอสซิสต์จากเพื่อนนั้นเยอะขึ้น โดยเฉพาะในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เขาทำแต้มโดยที่มีเพื่อนแอสซิสต์ให้ เยอะกว่าจากการสร้างจังหวะยิงเองครับ mid-range game และก็การยิงระยะ 3 แต้มของเขาก็ถือว่าทำได้ดีไม่น้อยครับ ความแม่นยำระยะ mid-range อยู่ที่ 43.8% เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยของลีกที่อยู่ที่ 40.2% และสำหรับระยะ 3 แต้ม 38.5% ส่วนค่าเฉลี่ยของลีกนั้นอยู่ที่ 35.8% ครับ ภาพรวมการทำแต้มของเขานั้นอยู่ที่ 22.3 แต้มต่อ 75 การครองบอล และประสิทธิภาพบวก 1.1% จากค่าเฉลี่ยของลีก และเมื่อฤดูกาลที่แล้วก็นับเป็นครั้งแรกนะครับที่เขามีประสิทธิภาพในการทำแต้มเนี่ยดีกว่าค่าเฉลี่ยของลีก ความสามารถในการทำเกมของเขาในปีที่ผ่านมานั้นอาจจะยังไม่ได้โดดเด่นมากเท่าไหร่ ส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเพราะเขาได้รับบทบาทในด้านนี้น้อยลงจากการเข้ามาของคริสพอล แต่เมื่อพลอตกราฟเปรียบเทียบระหว่างการจ่ายบอลทั้งหมดและแต้มที่เกิดขึ้นจากการแอสซิสต์ของเขานั้น มันค่อนข้างลดลงอย่างมีนัยสำคัญมากเกินไปครับ แต่ความสามารถในการทำแต้มที่ดีเนี่ยยังพอช่วยชดเชยจุดนี้ได้ แน่นอนว่ามันไม่ดีเท่าไหร่สำหรับการเป็น playmaker หลักของทีมครับ แต่ในฐานะ playmaker คนที่2เนี่ยก็อาจจะเป็นอะไรที่น่าสนใจ โดยรวมเนี่ยก็ถือว่าตัวของ Schroder เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์กับ Lakers นะครับ การเข้ามาเป็น shot creator เป็น playmaker คนที่ 2 ของทีม รวมถึงการยิง 3 แต้มได้เนี่ยจะช่วยถ่างโซนเพื่อให้เลบอนแล้วก็ AD เนี่ยทำแต้มด้านในได้ง่ายขึ้น และถ้าว่ากันตามจริง Lakers เนี่ยก็ไม่ได้เสียทรัพยากรของทีมไปเยอะเท่าไหร่นะครับ เมื่อเทียบกับผู้เล่นที่เป็นข่าวลือคนก่อนๆแต่สุดท้ายเราก็คงยังไม่รู้ว่าดีลนี้มีผลดีกับ Lakers มากน้อยแค่ไหนครับ ที่พูดมาก็เป็นการวิเคราะห์ผลงานของ Schroder ในฤดูกาลก่อนมากกว่า ทีนี้เราก็ต้องไปติดตามกันครับว่าเขาจะเป็นยังไงเมื่อได้มาเล่นกับ Lakers จริงๆ เขาจะมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหน และ Lakers เนี่ยจะป้องกันแชมป์ได้หรือไม่ หรืออาจจะมีการเสริมตัวผู้เล่นคนอื่นเข้ามาร่วมทีมอีกก็เป็นได้ครับ สำหรับแฟนๆทีม Lakers เนี่ยก็คงต้องติดตามกันต่อไปครับ และสำหรับวันนี้เราก็ลากันไปเพียงเท่านี้ครับ โอกาสหน้าเราจะมีเรื่องอะไรมาฝากก็ต้องติดตามกันครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ช่องและเพจ Sixth Man NBA กันด้วยครับ สวัสดีครับ